เอ่อมีเพื่อนๆหลายคนนะครับเอ่ออยากทราบว่า ได้ทราบว่าอาจารย์ไพโรจน์เนี้ยเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งทนายแล้วก็ยังเป็นคุณหมออยู่นะครับแล้วก็ยังเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรด้วยครับอาจารย์
ครับ
ไม่ทราบว่าโอ้โหแบบนี้นี่มันเหนื่อยมากไหมครับอาจารย์กับการทำทุกอย่างตรงนี้ครับ
จริงๆชอบนะ
แล้วครับอาจารย์
มันเป็นเรื่องที่เอ่อเราทำแล้วเรามีความสุขนะครับ ทุกคนก็ใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ใช่ไหมเราก็แบ่งเวลานอนเวลาออกกำลังกายของเราอยู่แล้ว
ครับผม ครับอาจารย์
นะครับ แต่ว่าเราก็จัดสรรเวลา
ครับ
ทำตรงนั้นหน่อยนึงทำตรงนี้นิดนึง อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกมีความสุข
ครับ ครับ
และที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของอิสรภาพ
ครับอาจารย์
อิสรภาพในการใช้ชีวิต
อืม
กับอิสรภาพในการใช้ความคิดของเราได้อย่างเต็มที่ครับ
อืม
ครับ
ครับผมครับแล้วกับจำนวนงานที่มากในแต่ละสาขาแล้วก็ความรับผิดชอบที่นะเอ่อเต็มเปี่ยมนะครับเช่นเป็นกรณีทนายก็ต้องรับผิดชอบลูกความกรณีคุณหมอก็ต้องรับผิดชอบคนไข้อาจารย์ก็รับผิดชอบลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์สามารถเอ่อทำยังไงถึงจะรับมือตรงนี้ได้หมดเลยครับ
ครับ ก็เราก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเราสามารถที่จะบูรณาการด้วยกันได้
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของสังคมศาสตร์
ครับ
แต่ข้อสำคัญที่คุณชายพูดถึงก็คือว่า คนที่เรา คุยด้วยหรือคนที่เรา
ครับ
ทำงานด้วยเนี่ยนะครับ เขากำลังต้องการสิ่งใดในขณะนั้น
อืม
นะฮะหรือว่าสังคมต้องการสิ่งใดในขณะนั้น หรือว่าเรากำลังทำงานในด้านไหนอยู่
ครับ
นะครับ เราก็จะ โฟกัสไปในเรื่องนั้นๆนะฮะ
ครับผม
นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเรา สับสนไหมกับเรื่องของการใช้
ครับ
ความรู้ใช้สมองหรือว่าใช้เวลา
ครับอาจารย์
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องบอกว่ามันเป็นประสบการณ์
ครับผมครับ
นะครับ ที่เราก็ได้เรียนรู้แต่เดียวกันเราก็ได้หยิบมาใช้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถสัมพันธ์กันได้
ครับ
เพราะเวลาที่เราจะทำงานในด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้ทุกศาสตร์ที่เรามีอยู่
ครับผมครับ
นะครับซึ่งถ้าหากเรามีข้อจำกัดในเรื่องศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่ง เราอาจจะติดกับดักของขอบเขต
ครับ
ของความคิดเราได้
ครับผมครับ
อันนี้เป็นข้อดีในแง่ที่ว่าเรา ได้เรียนรู้หลายๆศาสตร์ด้วยกัน
ครับผมครับ
นะครับ
ครับผมครับแล้วก็เอ่อก่อนหน้านี้อาจารย์ก็เป็นคุณหมอมาระยะหนึ่งใช่ไหมครับแล้วอยู่ดีอาจารย์ก็มาเป็นทนายความด้วยเป็นนักกฎหมายด้วยนะครับอะไรคือจุดเปลี่ยนที่อาจารย์อยากทำอาชีพนักกฎหมาย
จริงๆนะครับพื้นฐานเนี่ยก็คือเอ่อเนื่องจาก อาจารย์เองเนี่ย
ครับ
นะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้เนาะ
ครับผมครับ
นะครับแล้วก็มันเป็นโอกาสที่เราอาจจะอาจจะสามารถที่จะโชคดีอะนะว่า พอเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยหลายเรื่องเนี่ย เราก็ได้ความรู้มากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
ครับผม
เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ซึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้ได้มากคือการได้มีโอกาสเลือกเรียน เรื่องที่เกี่ยวกับมนุษย์
ครับผมครับ
นั่นคือแพทยศาสตร์
อ่าครับผม
นะครับซึ่งแพทยศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่เราเรียนแล้วเราเรารู้สึกว่าเอ้ย มันมีมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะมันเป็นเรื่องของตัวเรา
ครับเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตัวเองอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องของ ใช่มันเป็นเรื่องของตัวมนุษย์ไง
ครับ
นะครับแล้วเราก็เป็นมนุษย์นะ
ครับผม
แล้วมันเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
ครับอาจารย์
นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เลยอ่านศึกษาเรื่องอื่นๆไปด้วยเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่ มันเสริมในเรื่องของวิทยาศาสตร์และการใช้ชีวิตของเรา
ครับ ครับผมครับ
นะครับแต่พอไปติดกับดักเรื่องของการที่ว่าอ๋อในเรื่องของสังคม
ครับอาจารย์
นะ แล้ว เรื่องที่ยากมากเลยคือเรื่องของกฎหมาย
ครับอาจารย์
ซึ่งถามว่าถ้าเราไม่เรียนถ้าเราศึกษาเองได้ไหมมันศึกษาเองไม่ได้ครับ
ครับ ครับอาจารย์
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคำศัพท์เอ่อเรื่องของสิ่งที่เขาเอ่อต้องเข้าไปเรียนเราถึงจะเข้าใจมัน
ครับ ครับผมครับอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นแรงจูงใจที่มาเรียนเรื่องกฎหมายคล้ายๆกับเรื่องของการเงินเหมือนกันนะ
ครับอาจารย์ครับ
สมมติว่าบริหารต่างๆเนี่ยโอเคเราไป take course หรือว่าเราไปศึกษาด้วยตัวเองมันได้นะ
ครับ ครับผม ครับ
แต่พอไปถึงเรื่อง finance เนี่ยไม่ได้ละ
ครับ ครับผมครับ
ไม่ได้ละเพราะว่ามันเป็นศัพท์อะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมีทฤษฎีมีสูตรมีอะไรแยกไปหมดเลย
ครับ
ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าไปเรียนรู้มัน
ใช่ไหมครับอืม
เออแล้วเราก็ได้ศาสตร์ทั้งสามด้านมา
ครับผม
ก็คือด้านบริหารธุรกิจโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะ
ครับ ครับผมครับ
เออเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะ
ครับผมครับ
แล้วก็เรื่องของสังคมศาสตร์ซึ่งต้องเรียนกฎหมายครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ทราบมาว่าอาจารย์ก็ไปจบทางด้านการเงินมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดการ Data ข้อมูลต่างๆเพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลก็เป็นสิ่งที่สำคัญเราอยู่ในยุคของข้อมูลใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ครับอันนั้นก็มีโอกาสไปเรียน Big Data มาเออก็ทาง
โอ้สุดยอดเลย
เอ่อทางหน่วยงานของรัฐเขาส่งไปเรียน
ครับครับ
นะครับก็ได้กลับมาใช้ประโยชน์
ครับผมครับก็วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ไพ